Muy bien aprovechada esa banda derecha. ¿En qué acabará esto? Lanza de cabeza.
Tiene para cortar la jugada.
Abre hacia la banda. Pase al
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูครับวันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่าไมคอนนะอาจจะมารีวิวช้าหน่อยนะนักเตะอาจจะออกไปแล้วนะอันนี้ขอโทษเลยนะแต่ว่าพวกเปเป้แล้วก็ตัวเดียวกันที่เข้ามาในแพ็คอะผมรีวิวเป็นที่เรียบร้อยนะเพราะว่าไมคอนเนี่ย มัน ไม่ได้อยู่ใน ID เดียวกันกับที่รีวิวกับพวกเปเป้ไปนะครับนะก็ ไม่ได้รีวิวไปนะครับเพราะว่า ต้องมายืม ID น้องโอมนะก็น้องเขาเพิ่งว่างให้ยืมนะครับก็ มารีวิวให้แล้วนะพยายามรีวิวให้ครบทุกตัวนะครับผมนะก็ขอบคุณน้องโอมมากที่ส่ง ID มาให้รีวิวนะโดยไมคอนนะจะเป็น epic ที่เข้ามานะครับผมใช้แนวทางการอัพแบบนี้นะครับร่างนี้จะเป็นร่างอินเตอร์นะครับสำหรับเจ้าตัวนะครับผมนะก็หูห่างหายไปนานนะสำหรับไมคอนก็ตั้งแต่ผมกลับมาเล่นได้ปีกว่าผมไม่ได้เล่นไมคอนเลยนะก็คือผมไม่ได้เพิ่งก็กลับมาเล่นได้ปีกว่าเองนะก็ได้มาจับไมคอนร่างนี้ถือว่าเฟี้ยวเลยครับ boost ที่แนะนำใส่ก็ crossing ก็ได้นะครับแต่น้องเขาน่าจะสุ่มได้ boost defending ก็ใส่ได้เหมือนกันนะพวก boost เกมรับต่างๆถ้าเราสุ่มได้ก็ใช้ไปก่อนก็ได้นะครับนี่ แล้วก็ เจ้าตัวเนี่ยฮะจะเป็นกองหลังที่มีส่วนสูง184อายุ28นะครับทีมชาติบราซิลเล่นกับสโมสรอินเตอร์ถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะมาใน playstyle attacking fullback นะครับตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมีปีกต่ำด้านขวาปีกขวานะไม่ใช่ปีกต่ำด้านขวาแบ็คขวานะครับผมนะตำแหน่งที่แนะนำก็2ตำแหน่งเลยนะครับก็ถ้าเล่นแบบ off style ก็ไปเล่นปีกต่ำด้านขวาได้นะเจ้าตัวคือจะปี จรวดทางเรียบอยู่แล้วนะครับค่าพลังคร่าวๆจะประมาณนี้นะจะเด่นไปทางด้านบอลยาวนะครับผมนะแล้วก็มีค่าพลังเกมรับติดมาเล็กๆน้อยๆนะครับจะเด่นไปทางด้าน speed kicking power ความเร็ว speed ต้นนะครับผมแล้วก็มีความแข็งแกร่งพอสมควรนะครับแล้วก็ stamina เยอะนะครับใช้2เท้า medium ก็คือขวาเป็นหลักนะ skill ที่ได้มาก็จะมี Lightning Shot Two Passing Pinpoint Crossing Edge Crossing นะครับ skill พิเศษนะครับแล้วก็ Phenomenal Pass Outside Curler แล้วก็ทุ่มไกลแล้วก็ Gamemanship แล้วก็ Man Marking แล้วก็ skill เกมรับ skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมก็จะเป็นพวก Fighting Spirit นะครับผม Blocker นะครับอะไรพวกนี้ใส่เข้าไปเพื่อป้องกันลูกบล็อกแล้วก็พวกเคลียร์ท่ายาก Heading แย่งโหม่งอะไรพวกนี้เสริมเข้าไปเพิ่มเติมให้เจ้าตัวก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราชื่นชอบได้เลยนะครับตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในการรีวิวก็จะเป็นตำแหน่งแบ็คขวานี่แหละนะครับไปดูดีกว่าว่าฟอร์มไมคอนจะโหดขนาดไหนครับ เหมาะแก่การตามล่าหรือเปล่าหรือใช้งานจริงเก่งมากน้อยเพียงใดไปชมกันเลย ครับผ มมาเริ่มการรีวิวไมคอนครับไมคอนกระชากกระชากกระชากชิงกับเพื่อนกับซอนฮึงมินไปแล้วตอบมาแล้วไมคอนมีพื้นที่เล็งเป้าแล้วคอสเข้ามาฮาแลนด์โขกเรียบร้อยครับโอ้โห คือความเร็วเจ้าตัวคือดีมากแล้วเปิดบอลแม่นด้วยนะสำหรับไมคอนนะดูคอสบอลเข้ามาครับขอแค่มีตัว bullet header หรือโหม่งดีๆครับอยู่ในกรอบเขตโทษผมบอกเลยว่าโคตรอันตรายครับอย่าให้ได้แกได้ง้างเท้าเปิดนะกระชากมาเปิดได้โคตรมันนะดูความเร็วนะเปรียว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 หมานะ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 แล้วก็คอร์สก็มาสู้มี เสียดายครับถ้ามีตัวโหม่งดีๆนะไอดีนี้มันมีแค่ฮาแลนด์นะที่แบบเป็นการ์ดเขียวพอโหม่งได้ แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับนี่ขอแค่มีตัวโหม่งครับบอกไว้ก่อนเลยโคตรเดือดนะแกเปิดบอลแม่นแกมีความเร็วนะครับสำหรับผมก็จะเป็นแบ็คที่ไม่ได้เล่นเกมรับได้ดีมากนะครับแต่ได้เรื่องความเร็วในการวิ่งไล่นะสำหรับเวลาเล่นเกมรับอาจจะไม่ได้ตัดช็อตเล่นเกมรับมานะก็มีจังหวะที่แบบจิ้มบอลหรือว่าดักบอลได้โอเคอยู่นะครับภาพรวมก็จะเด่นไปทางด้านเรื่องเกมรุกมากกว่านะถ้าเทียบกับฟิลิปลามแบ็คขวาด้วยกันนะผมชอบลามมากกว่านะครับ แต่เรื่องการเติมเกมรุกเนี่ยไมคอนผมว่ามันกว่าว่ะเร็วกว่าคอสมาแม่นๆให้ก็ได้โขกแบบนี้มันๆเลยครับ ฟิลิปลามก็เปิดบอลแม่นนะแต่ว่าลามมันไม่ได้เร็วแบบกระชากหลุดได้เหมือนไมคอนได้ขนาดนี้นะไมคอนมันเร็วจัดเลยนะครับทุกคนแต่ลามเล่นเกมรับได้ดีมันดูครบเครื่องกว่าไงไมคอนอีกแล้วครับไปเลยโอ้โหดูมันแตะมาทีแม่งแทบหลุดอ่ะแล้วก็เปิดมาให้ได้กองหน้าหม่งแบบนี้เลยครับโคตรแจ่มเลยผมบอกเลยว่าเอาดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไปตัดเกรดดีกว่าว่าไมคอนเราจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับไมคอนส่วนตัวผมว่าเอาเรื่องอยู่นะส่วนตัวอยากได้นะแต่ผมดันไปเปิดใน ID ตัวเองอะได้เปเป้ไปแล้วนะก็เลยรู้สึกว่าพอแล้วนะครับก็ดีครับเป็นปีกสายจรวดอีกตัวหนึ่งที่กระชากไปเปิดกระชากไปเปิดได้โคตรมันนะครับสำหรับฝั่งขวานะถามว่าตัวฟิลิปลามกับไมคอนเลือกตัวไหนดีส่วนตัวผมเชียร์ก็อาจจะเชียร์ให้เลือกเป็นทางด้านฟิลิปลามนะลามมันจะเล่นในเกมรับได้ดีด้วยนะครับความเร็วก็ ทางด้านไมคอนความเร็วจะดีกว่านะแต่ว่าภาพรวมคือลามมันได้สารพัดประโยชน์กว่าแหละทั้งรับทั้งรุกนะครับแต่ไมคอนมันจะเด่นไปทางด้านเล่นเกมรุกซะมากกว่านะครับแบบกระชากไปเปิดอะไรหรือใช้ความเร็วในการไปเปิดนะตัดเกรดผมให้อยู่ที่ประมาณ9เต็ม10แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นปีไอ้แบ็ก meta อีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับที่สามารถเอามาเปิดบอลแม่นๆได้นะครับแบบวิ่งสุดเส้นแล้วก็คอสบอลเข้ามานะขอแค่มีกองหน้าโหม่งดีๆสักตัวยืนคอยรอโขกนะครับขนาด ID นี้ไม่ค่อยมีตัวโหม่งดีๆนะอาจจะมีแค่ฮาแลนด์นะที่พอโหม่งได้นะครับก็ไม่ได้มี skill พิเศษอะไรก็ยัง เปิดหัวเข้าหัวหนึ่งๆให้ได้โขกกันได้นะครับก็ภาพรวมก็อยู่ในเกณฑ์ดีแล้วกันนะสำหรับไมคอนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวไมคอนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดใจอย่าลืมกดแชร์แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์มาได้นะพวกซอนฮึงมินฟานเชโกตอตติพาตินี่ก็ลงให้หน้าช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็สามารถไปรับชมคลิปการรีวิวกันได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับผม